3 มุมมองเกี่ยวกับประกันโรคร้ายแรงที่คุณควรรู้นะคะ โรคร้ายแรงเป็นอะไรที่อยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกวันเลยนะคะ ในปัจจุบันนี้ ถ้าหากเกิดกับครอบครัวเราแล้วก็ตัวเราเองนะคะ ก็จะทำให้ มีค่าใช้จ่ายในการรักษาที่สูงขึ้นนะคะ และเรามาดูกันนะคะว่ามี 3 มุมมองอะไรบ้างนะคะ ที่พอจะช่วยเราได้ 1ก็คือว่าเรื่องสวัสดิการนั่นเองนะคะ เราก็ควรสำรวจก่อนนะคะว่าเรามีสวัสดิการอะไรอยู่นะคะ เพียงพอไหมรวมถึงสิทธิประโยชน์ของประกันสังคม และก็ประกันสุขภาพที่เราได้ซื้อไว้นะคะ ว่าครอบคลุมนะคะในการรักษาโรคร้ายแรงหรือไม่นะคะ เพราะว่าในการรักษาแต่ละครั้งนะคะ ใช้ระยะเวลาในการรักษาต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานนั่นเองนะคะ 2 วงเงินค่ารักษานะคะ ถ้าหากเป็นไปได้นะคะ เราก็ควรกำหนดวงเงินค่ารักษานะคะโรคร้ายแรงไว้คร่าวๆนะคะ เพราะว่าในการรักษาในปัจจุบันนะคะ การรักษาโรคร้ายแรงนะมี ค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นสูงทุกปีเลยนะคะ เช่น ในการรักษาโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเราเลือกรักษาในโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ ค่ารักษาก็อยู่ที่ประมาณ 110,000 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าหากเราเลือกรักษานะคะ ในโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มสูงขึ้นเป็น 3-7 เท่าเลยนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือว่าเรื่องความคุ้มครองนั่นเองนะคะ มีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ 1 ก็คือว่าประกันสุขภาพนะคะ เป็นการกำหนดวงเงินค่ารักษาพยาบาล อันเกิดมาจากการเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็อุบัติเหตุนั่นเองนะคะ และก็จะจ่ายวงเงินการรักษาตามจริงนะคะ ที่เราได้รักษาไว้แต่ไม่เกินนะคะ วงเงินที่กำหนดไว้ในเงื่อนไขของกรมธรรม์นั่นเองนะคะ 2 ประกันโรคร้ายแรงและโรคมะเร็งแบบเจอจ่ายจบนั่นเองนะคะ ประกันแบบนี้นะคะเป็นประกันที่ให้ความคุ้มครองนะคะ ถ้าเราตรวจเจอโรคร้ายแรงนะคะ ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นระยะที่ 2 หรือแม้กระทั่งระยะสุดท้ายหรือระยะรุนแรงนะคะ เขาก็จะจ่ายให้เรานะคะ จบตามเงื่อนไขในกรมธรรม์ที่เราได้ทำไว้นะคะ และนี่ก็คือ 3 มุมมองนะคะ ที่เกี่ยวกับประกันโรคร้ายแรงที่คุณควรรู้ค่ะ